ย้อนวัยใสให้ผิวสวยด้วยโมร่าค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณก็สามารถที่จะมีผิวหน้าที่กระจ่างใสได้ค่ะ ด้วยนวัตกรรมของโปรไบโอติกจากเปลือกมังคุด และน้ำผึ้งที่จะให้ความชุ่มชื้นกับผิวลดริ้วรอยค่ะ วันนี้ค่ะ โมร่าได้สกัดสารแทนนินและแซนโทนที่มีอยู่ในเปลือกมังคุดทำให้ผิวหน้าของคุณลดการอักเสบ ลดแบคทีเรีย แล้วก็ช่วยลดริ้วรอย รอยหมองคล้ำ ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสได้ในขั้นตอนเดียวค่ะ เพียงนวดโฟมล้างหน้าของเราทิ้งไว้ 1-2 นาที แล้วล้างออกค่ะ คุณก็สามารถที่จะย้อนวัยใสให้ผิวสวยด้วยโมร่าค่ะ ด้วยนวัตกรรมของเราสามารถที่จะทำให้คุณย้อนวัยใสกลับมาสวยได้ด้วยโมร่า อย่าลืมนะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายกับเรา สมัครได้ตามลิงก์นี้ค่ะ